สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขต้องห้ามตัวเลขที่หนุนนำชีวิตของคนแต่ละวันเกิดที่แตกต่างออกไปนะฮะว่าเลขไหนที่จะถูกโฉลกเลขไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งตัวเลขแต่ละตัวนะครับอย่างที่บอกไว้เขาก็จะมีบุคลิกแล้วก็มีหน้าที่ของตัวเขาเองเพียงแค่ว่าวันนี้เขาไปอยู่ในจุดไหนตำแหน่งอะไรเขาก็จะทำหน้าที่นะครับส่งเสริมหนุนนำในตำแหน่งนั้นๆด้วยความสามารถและก็นิสัยของตัวเขานั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันต่อสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะฮะหรือราหูนั่นเอง ลักษณะจะเป็นอย่างไรและเลขอะไรนะครับที่เป็นเลขหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีความรักการสนับสนุน หรือเลขที่จะต้องเหนื่อยบากบั่นต่อสู้และก็รวมไปถึงในส่วนของเลขที่ต้องห้าม เขาเรียกว่าพอมีเลขนี้เข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ยนะครับมันมักที่จะมีแต่อุปสรรคและก็ปัญหาเข้ามาอย่างเนืองๆบางอย่างของแต่ละปีอาจจะทำเต็มที่แต่ทำไมมันไม่ได้เต็มที่แต่บางปีไม่ได้ทำเต็มที่แต่มันกลับได้มากกว่าคำว่าเต็มที่สาเหตุเหล่านี้เกิดจากอะไรเป็นความเชื่อและความจริงที่อยู่ด้วยกันเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เราต้องทดสอบทดลองแล้วก็ค้นหาคำตอบ เพื่อความสุขและก็ความสำเร็จของชีวิตเรานั่นเองนะครับกับรายการเส้นทางดวงนะครับที่เราจะมาช่วยกันหาคำตอบในแต่ละวันแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของรายละเอียดอื่นๆครับที่เราจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่นั้นคู่นี้ เวลาที่มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับจะหนุนนำส่งเสริมอย่างไรและเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร แล้วเมื่อนำไปใช้แล้วเนี่ยนะครับมันจะส่งผลในด้านอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของบ้านเลขที่บ้างเลขที่รถบ้างตัวเลขเหล่านี้ถ้าเราเข้าใจในพื้นฐานของความเป็นตัวตนของเขาแล้วเนี่ยเวลาที่เราหยิบไปใช้ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะหยิบไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับชีวิตของเรานั่นเอง นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่าตัวเลขแต่ละตัวนะฮะส่งเสริมหนุนนำอย่างไรสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับมาดูเลขที่หนุนนำสำหรับการส่งเสริมเกี่ยวกับบริวารสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นก็คือเลขแปดแหละนะครับ ด้วยบุคลิกของความเป็นแปดอย่างที่บอกนะครับว่าความเป็นพุธกลางคืน ตัวเองเป็นคนที่อยู่ในเรื่องราวของอบายมุขมีความลุ่มหลงมีความ ดื้อดึงไม่ฟังใครนะครับทำอะไรมุทะรุนะครับภายนอกอาจจะดูเงียบแต่ภายในเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีความทะเยอทะยานในสิ่งที่ต้องการแล้วก็ปรารถนาอย่างมากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมมีวิธีคิดนะครับที่จะหาคำตอบให้กับชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับ ไปสู่เป้าหมายนะฮะได้อย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าไม่อยากที่จะเสียเวลาว่าเอ๊ะไอไปทางเนี้ยมันจะต้องไปด้วยวิธีการไหนมันถึงจะเร็วแน่นอนครับคงที่จะไม่เดินแน่นอนคงที่ไม่ขึ้นรถระดับของคนที่คิดสำหรับคนพุธกลางคืนเนี่ยนะครับเขาจะคิดว่าทำอย่างไรให้เร็วที่สุดและก็ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ให้เหนื่อยนะเพราะว่าเขาจะมีวิธีคิดในการกลั่นกรอง ชีวิตของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็นทางลัดของชีวิตนั่นเองดังนั้นเมื่อพูดถึงเลขแปดก็จะต้องเกี่ยวเนื่องกับความเป็นกลางคืนนะครับพวกอาชีพที่มันมีความเสี่ยงเก็บดอกเงินกู้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นโฉลกของเขาเลยหรือจะเป็นพวกผับบาร์นะครับงานกลางคงกลางคืนงานบริการ หรืองานที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับทางด้านของสีเทาๆด้านมืดๆนะครับมันมีความเปิดเผยนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เปิดเผยไม่ค่อยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะฮะเลขแปดก็จะมีความถนัดค่อนข้างมากและก็ค่อนข้างที่จะเป็นนักเลงเป็นทั้งนักกินนักเล่นนักเที่ยวนักทุกอย่างครับเขาเรียกว่าหาสาระกับชีวิตไม่ค่อยได้สำหรับเลขแปดทางด้านของโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเป็นฮวงจุ้ย นะฮะทางด้านของศาสตร์จีนเนี่ยนะครับเลขแปดก็ถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีดังนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อแต่เรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนั่นก็คือราหูนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นราหูเป็นพุธกลางคืนสิ่งที่มันจะต้องเกี่ยวเนื่องโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรล่ะครับให้มันถูกโฉลกแล้วก็มันหนุนนำชีวิตของเราเนี่ยนะครับไปสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นเลขแปดถือว่าเป็นเลขบริวาร ที่ส่งเสริมหนุนนำทำให้เจอพรรคพวก ที่มีลักษณะงานคล้ายๆกันนะฮะพวกงานกลางคืนกลางคืนนะท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเรียกว่าผับกลางคืนเปิดผับเปิดร้านคาราโอเกะคาราโอเกะนะครับหรือว่าเก็บดอกเงินโกงเงินกู้เนี่ยนะครับท่านก็จะมีบริวารที่มีความซื่อสัตย์นะฮะดึงเลขแปดเข้ามา มันจะมีวิธีการมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะซิกแซกหาทำอย่างไรให้ธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างง่ายนั่นก็คือเลขแปดเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับบริวารนะฮะแต่ต้องเป็นบริวารที่เกี่ยวกับอาชีพแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นบริวารที่เกี่ยวเนื่องกับอาชีพที่มันไม่ค่อยที่จะเป็นทางสีเทาๆสักเท่าไหร่นักเนี่ยนะครับเลขแปดอาจจะเป็นเลขที่หนุนนำได้ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องราวของบริวารดังนั้นเวลาที่จะเลือกใช้เลขแปด ก็ต้องเลือกใช้เกี่ยวกับเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมบริวารที่มีไหวพริบ บริวารที่มีความมุ่งมั่นนะฮะมีวิธีการของตัวเองเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรให้แนวทางหรือวิธีการที่ตัวเองกำลังทำอยู่หรือสิ่งที่ได้รับมอบหมายอยู่นี่นะครับ สามารถที่จะได้รับคำตอบได้อย่างรวดเร็วตามคำสั่งของเจ้านายด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าอยากจะมีบริวาร ที่เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนคน เลขแปดนะครับก็คือลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับพวกอบายหมอกอบายมุกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านักหลอกนักเลงเนี่ยก็ให้เลือกใช้เลขแปดมาเป็นบริวารได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองครับส่วนเลขหกครับเลขหกถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนดังนั้นใครที่เกิดวันพุธกลางคืนทำงานนะฮะกลางค่ำกลางคืนอาจจะอยู่ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนะครับร่างกายมันไม่ค่อยที่จะแข็งแรงไม่ค่อยที่จะเสบยก็ให้ใช้ในส่วนตัวเลขหกเนี่ยนะครับเป็นตัวหนุนนำ ทำให้สุขภาพร่างกายของท่านเนี่ยนะครับกลับมาแข็งแรงได้ถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะฮะเพราะด้วยความเป็นบุคลิกของเลขหกแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะฮะเวลาที่เจ็บป่วยเข้ามานะฮะ ในชีวิต เลขหกตัวนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้ท่านมีรายได้หรือมีเงินในการที่จะรักษาตัวเองได้อย่างเพียงพอนะครับถือว่าเป็นการกระตุ้น การเงินในด้านของสุขภาพได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของความรักเวลาที่เจ็บป่วยโดยส่วนมากสังเกตดู จะไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับในความในความเจ็บป่วยนั้นๆของใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดังนั้นถ้าเราเอาเลขหกเข้ามาในช่วงที่เราเจ็บป่วยอยู่นะครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วขึ้นแล้วก็จะมีคนมาคอยดูแลนะฮะเขาเรียกว่าหาข้าวหาน้ำให้กินเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เวลาที่ช่วงป่วยก็อาจจะเป็นไปได้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนโดยการใช้เลขหกนะครับมาเป็นตัวหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนั่นเองครับต่อไปเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจและก็บารมี ใครที่เป็นหัวหน้าคนอยู่ในตำแหน่งสูงๆที่จะต้องทำการปกครองคนเยอะๆนะฮะเขาไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังเราพูดอะไรไปมันก็เถียงนะพูดอะไรไปบอกอะไรไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ฟังมันก็ไม่ทำมันก็มีแต่ขัดมันก็คิดว่า มันเก่งกว่าเรา ฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะมีอำนาจนะครับในการพูดในการต่อรองหรือบริหารปกครองคนเนี่ยเลขหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจและก็บารมีได้เป็นอย่างดีนะครับหรือใครที่นะครับ ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของหัวหน้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับท่านเกิดวันพุธกลางคืนก็มีความดื้อเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่มีความยอม ก็ใช้ในส่วนตัวเลขหนึ่งเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้เวลาที่ทำงานอะไรใหญ่ๆนะครับตามคำสั่งตามคำมอบหมายเนี่ยก็จะทำให้สามารถทำงานนั้นออกมาดีนะครับทำให้หัวหน้าเนี่ยนะครับเกรงนะครับให้เกียรตินะครับไม่ใช่ว่าเป็นลูกน้องแล้วก็สั่ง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 เหมือนอยากจะขี้ข้าก็ไม่ใช่ดังนั้นคือลองเอาเลขหนึ่งครับเป็นตัวหนุนนำส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของอำนาจบารมีให้คนเกรงขาม ทำอะไรไม่ใช่ว่าเออจะต้องเหยียดหยามกันอย่างเดียวก็เรียกว่าเป็นคนมีเกียรติต้องเติมเกียรติเข้าไปเติมพลังเข้าไปเติมบารมีเข้าไปเติมอำนาจเข้าไปด้วยความเป็นหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับต่อไปเลขสองครับถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงหน้าที่การงานรวมไปถึง ในส่วนของด้านการเงินได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือเลขสองแล้วครับเป็นดาวจันทร์ ที่จะทำให้เนี่ยนะครับเรามี วิธีคิดนะครับที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นทำให้รู้จักการเอาใจใส่คนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รู้จักการปรับตัวนะครับกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยความเป็นจันทร์มีความอ่อนไหวมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวนะครับดังนั้นอะไรที่มันแข็งเกินไปอะไรที่มันมากเกินไปอะไรที่มันดื้อดึงจนเกินไปสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้มีสีฮักสีแพงทำให้เกิดความเมตตานะครับทำให้น่าเอ็นดูนะครับไม่ใช่ว่าน่าเกลียดน่าชังนะครับด้วยบุคลิกแล้วก็ลักษณะนิสัยของเราที่ไม่ค่อยที่จะยอมใครสักเท่าไหร่นักสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนฉะนั้นเนี่ยนะครับเติม เลขสองเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน นะครับก็จะช่วยหนุนนำทำให้เกิดความเขาเรียกว่าความเอ็นดูนะครับแล้วก็ความเอาใจใส่จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวบริวารเองนะครับใครที่ทำงานโรงงานหรือใครที่กำลัง รู้สึกว่าขาดสภาพคล่องในด้านของการเงิน ก็ให้ใช้ตัวเลขสองนะครับเป็นตัวหนุนนำแล้วก็เติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องของรายได้แล้วก็การเงินได้เป็นอย่างดีนะครับต่อมาเลขสามครับถือว่าเป็นเลขที่บ่งบอกถึงความมั่นคงในด้านของฐานะนะครับการเป็นอยู่ของชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเลขสามเป็นเลขที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยวันนี้เนี่ยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านมือสองกำลังมองหาบ้านโครงการจัดสรรใหม่ๆเนี่ยนะครับหรือกลัวว่าจะกู้ไม่ค่อยผ่าน ก็ให้ใช้ตัวเลขสามเนี่ยแหละครับที่เป็นตัวหนุนนำนะฮะถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุลมด้วยนะอ่าเลขสามกับเลขแปดเนี่ยนะครับมันก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับหรือผ่านการอนุมัติ อะไรต่างๆมากมายได้ค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นดาวที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยด้านความมั่นคงในชีวิตของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองนั่นก็คือเลขสามครับต่อมาเลขสี่นะครับถือว่าเป็นเลขที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยยากบ่งบอกถึงอุปสรรคแล้วก็ปัญหาถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าชีวิตคนเรานะฮะมันก็มีเขาเรียกว่าไม่อยากที่จะเหนื่อยอยากได้อะไรที่มันง่ายๆเป็นธรรมดาแหละนะครับดังนั้นเลขสี่สำหรับ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเพราะว่าเลขสี่คือพุธกลางวันมันก็ยังขัดแย้งกันอยู่นะฮะถือว่าเป็นเลขที่ไม่เหมาะสมในการที่จะนำมาใช้สักเท่าไหร่นักนะฮะเพราะถือว่าตามคู่ดาวแล้วเนี่ยเป็นคู่ดาวที่ไม่ถูกกัน นะบ่งบอกถึงความล่มจมบ่งบอกถึงการขัดแย้งบ่งบอกถึงความหายนะได้ค่อนข้างง่ายพอสมควรระหว่างกลางคืนกับกลางวันนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่ บ่งบอกถึงความเหนื่อยบ่งบอกถึงความลำบาก ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับเลขสี่สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเพราะถือว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยหนุนนำแล้วก็ส่งเสริมก็เข้าใจครับบางอย่าง อาจจะมีความอดทนนะครับเพราะคนเราเกิดมาก็ต้องมีความบักบั่นมีความอดทนต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะฮะทำให้จิตใจมันเข้มแข็งได้ แต่ด้วยความเป็นพุธกลางวันเนี่ยมันมีความอ่อนไหวในตัวเองมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยที่จะอดทนไม่ค่อยที่จะบักบั่นไม่ค่อยที่จะอุตสาหะนะฮะในกับอุปสรรคปัญหาสักเท่าไหร่นักดังนั้นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเลขสี่นะถือว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยที่จะส่งเสริมในด้านดีสักเท่าไหร่นักนั่นเองครับต่อมานะครับเลขเจ็ดนะฮะถือว่าเป็นเลขที่ส่งเสริมหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องราวของ บริวารนะฮะหรือคนที่สนับสนุนส่งเสริมในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำวันนี้ท่านกำลังคิดโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเอ๊ะคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาหลังจากที่ท่านใช้เลขเจ็ดเพราะว่าถือว่าเป็นเลขอุปถัมภ์ เลขที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเห็นชอบเห็นดีเห็นงาม หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็จะไม่ค่อยขัดนะครับเออเอ็งว่ายังไงฉันก็ว่ามันก็ดีนะมันจะมีคนมาช่วยคิดมาช่วยต่อเติมโปรเจกต์ในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำหรือแม้กระทั่ง รู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าในการใช้ชีวิตในจังหวะใดจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เราอยู่เนืองๆเขาเรียกว่าเป็นคนที่ช่วยหาทางออก นะครับช่วยเราคิดหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขเจ็ดจึงเป็นเลขที่หนุนนำเกี่ยวกับเรื่องราวของการสนับสนุนอุปถัมภ์ได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ควรที่จะเลือกใช้และเป็นเลขดาวคู่มิตรนะฮะเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะสำหรับในส่วนของตัวเจ็ดกับแปดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่หนุนนำส่งเสริมในด้านที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการอุปถัมภ์สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนฝูงนั่นเองครับต่อมามาถึงเลขต้องห้ามสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน นั่นก็คือเลขห้าครับเลขห้าถือว่าเป็นเลขพระ และอยู่ในตำแหน่งของกาลกินีอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหาความวุ่นวายนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับ ฉะนั้น เลขห้าจึงเป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่า มันผ่อนหนักเป็นเบาดีกว่าอย่าไปเสี่ยงมันเลยนะครับถือไม่ว่าจะเป็นเลขสติปัญญาเป็นเลขพระเป็นเลขแห่งความเชื่อเป็นเลขแห่งความ รู้นะครับเป็นเลขที่มันรวมความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ แต่มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีมันก็เลยทำให้ความรู้ที่มีเนี่ยนะครับเสื่อมไปด้วยเสียไปด้วยนะครับแทนที่จะเป็นคนที่ฉลาดคิดมีปัญญาที่หลักแหลมนะฮะมีคุณธรรมมันก็กลายเป็นอะเรียกว่า อกุศลอคุณธรรมไปนะครับเป็นคนที่จะไม่ค่อยมีคุณธรรมในตัวเองสักเท่าไหร่นักเพราะว่าห้าเสีย มาอยู่ในตำแหน่งของกาลกินี ดังนั้นใครที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไปได้หลีกเลี่ยงเลยครับหลีกเลี่ยงเลขห้าไว้ก่อนนะครับลองอย่างที่ผมบอกนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมบอกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับมันก็ต้องลองพิจารณากันดูว่าไอ้เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านทั้งหมดสิบตัวเนี่ยนะครับมันมีเลขไหนที่ร้อยเรียงกันอยู่มันส่งเสริมอย่างไรแล้วก็ลองสังเกตดูว่าไอ้ความวุ่นวายและการสนับสนุน ที่มันเกิดขึ้นกับระยะเวลาที่เราใช้กันมาเนี่ยหลายปีบางคนก็หนึ่งปีบางคนก็สองปีบางคนก็สามปีมีเยอะมากครับ ที่ inbox เข้ามานะครับทางแฟนเพจนะครับหมอพัชชัวร์ป๊าป ทาง Facebook เนี่ยนะครับเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะฮะผมก็แนะนำไปหลายๆท่านคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจหรือดูรายการของเราเนี่ยนะครับท่านจะเริ่มเข้าใจว่าควรที่จะเลือกเบอร์ไหนเข้ามาหนุนนำแล้วก็ใช้ นะครับ เพื่อให้มันเกิดความเหมาะสมกับชีวิตของตัวท่านนะฮะแต่ถ้าบอกให้ผมบอกว่าไอ้เลขนั้นมันดีไอ้เลขนี้ไม่ดีบางคนก็มานั่งจำว่าเลขนี้ดีใช่ไหมควรจะมีเลขนั้นใช่ไหมควรจะมีเลขนี้ควรจะไม่มีเลข คือมันมันแล้วแต่นะฮะว่าถ้าเป็นคนเกิดวันไหนควรที่จะหยิบมาทำแบบไหนหนุนนำอย่างไรในอาชีพของท่านที่ท่านเป็นเพราะอาชีพมันก็ต้องดูในเรื่องของตัวเลขประกอบว่าตัวเลขเขามีความสามารถและก็หนุนนำในด้านอะไร ของวันต่างๆด้วยฉะนั้นก็ให้ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆครับแล้วท่านก็จะสามารถที่จะเลือกเบอร์โทรศัพท์นะฮะเป็นของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับท่านมากที่สุดนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์บอก ถึงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคนที่เกิดในวันต่างๆโดยเฉพาะ ช่วงนี้นะครับเป็นเป็นวันของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาอย่างไรก็แล้วแต่ก็ตั้งอยู่บนความเป็นจริงนะครับชีวิตต้องคิดให้เยอะแต่อย่าคิดมากเดี๋ยวจะประสาท โรคประสาทจะถามหานะฮะใช้สติในการดำเนินชีวิตอะไรถูกอะไรควรก็พิจารณากันดูด้วยเหตุแล้วก็ผลนะครับชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความสุขและก็ความปลอดภัยตลอดไปรายการเส้นทางดวงของเราถือว่าเป็นรายการที่ช่วยหนุนนำในด้านของความเชื่อให้ท่านเอาไปพิจารณาประกอบร่วมในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยอย่างมีความสุขด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากมายเวลาหมดหมดเวลาโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ